สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับพี่น้องเนาะในขณะเดียวกันนะครับทางผู้รับเหมานะครับโอ้เข้าแบบไวมากเลยนะ เอฟ ซี เนาะนะไวมากเลยนะครับพรุ่งนี้ได้เทแน่นอนนะครับ นี่ครับ ก็ผมปรับพื้นที่ให้เนาะ เอฟ ซี อย่างสวยเลยนะครับผมอ่าเพราะว่าครั้งก่อนเนาะมันไม่ไม่เสมอนะฮะ เอฟ ซี
วันอังคารวันพุธก็ขึ้นว่าจะเทสายตัวนั้นต่อเลยไหน
คาดว่าสองวันนะฮะพี่น้องตรงนี้นะนะไปดูด้านนี้นะ เอฟ ซี นะทางผู้รับเหมาเนาะก็กำลังจะนี่ลงทรายแล้วนะฮะทุกท่านนี่ครับใส่รถยนต์เลยนะฮะกองทรายก็อยู่หน้าบ้านของผมนะฮะ เอฟ ซี เนาะนี่ลงทรายเรียบร้อยนะครับนี่นี่ครับ ความกว้างนะฮะ เอฟ ซี สามเมตรนะครับพี่น้องนะซึ่งอ่าตอนแรกว่าสี่เมตรเนาะนะฮะ เอฟ ซี ก็พื้นที่มันมันจำกัดนะฮะทุกท่านเนาะมันติดอยู่บริเวณสวนยางของย่าหนิงนะฮะ เอฟ ซี อ่ะสามเมตรดีกว่า ดีกว่าไม่ได้นะฮะทุกท่านเนาะ <laughs> สามเมตรก็สามเมตรเนาะทุกท่านนี่ครับก็ตรงนี้พอดีเลยนะ เอฟ ซี น่าจะพ้นแล้วเนาะน่าจะพ้นบริเวณที่มันลำบากนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมคิดว่านะฮะ เอฟ ซี ถ้าได้งบมานี่มันต้องมีอีกนะ เอฟ ซี มันต้องมีต่อๆไปเรื่อยๆเนาะในอนาคตนะครับพี่น้องดูพี่น้องรถบรรทุกทราย <laughs> โอ้ใช้งานคุ้มค่านะฮะ เอฟ ซี ดูครับโอ้รถบรรทุกโอ้พ้นพอดีนะครับนี่ก็งานรวดเร็วทันใจนะฮะพรุ่งนี้ก็เริ่มเทนะเดี๋ยววันนี้เนาะทางผู้รับเหมานะก็จะโรยทรายนะแล้วก็วางไวเมดเนาะทุกท่านนี่เดี๋ยวตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะซื้อนะต่อไปเนาะเดี๋ยวถ้าเสร็จจากถนนคอนกรีตเนาะซื้อหินกรวดนะฮะมามาโรยหน้าเนาะ เมื่อสักครู่เนาะก็คุณพ่อนะครับ ป้าพอลลี่นะฮะเข้ามา <laughs> สอบถามผู้รับเหมาเนาะ ว่าทำไปถึงสวนปาล์มตัวเองหรือเปล่านะฮะไม่ไม่ถึงนะ เอฟ ซี เนาะอีกนิดเดียวนะสวนปาล์มของป้าพอลลี่นะ เลยสวนยางตรงนี้ไปนะก็เป็นสวนปาล์มนะฮะ เดี๋ยวอนาคตเนาะก็เดี๋ยวจะถึงเองนะฮะทุกท่าน ผมวันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนนะ เอฟ ซี เนาะ อยู่บ้านนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวรอช่วง ค่ำๆนะฮะก็จะไป เลาะแถวห้วยบางทราย บ้านพังแดง นะครับพี่น้อง เพราะว่า เมื่อวานนี่ เนาะผมขึ้นเขาไม่ได้อะไรนะ เอฟ ซี ไม่ได้อะไรก็ต้องซื้อกินนะฮะ <laughs> ขุด มันติดตรงนู้นเนาะตรง ต้นมะขามนะฮะ ผมผานห้าเนาะมันไถไม่เข้านะฮะทุกท่าน มันสูงเนาะบริเวณตรงนั้นนะฮะ ก็ มันไม่หลายคนเนาะ ห้าคน นี่ก็ผู้คุมงานสองคนเนาะ ลูกน้องก็ห้าคนเองนะฮะ ก็ คิดว่า สิบยี่สิบคนเนาะไม่ใช่นะฮะ ทีนี้เลยเนาะน้ำ ไหลลงมาจากภูเขานะ เอฟ ซี มัน ฝั่งด้านนี้นะครับมันก็จะไหลลงไป ที่นาของผมนะฮะ ฝั่งด้านนู้นเนาะมันก็จะไหลไปด้านนู้นแหละพี่น้อง อ่ะ อืม ตรงนี้นะฮะถ้าไม่ ไม่ ซื้อหินหรือว่านำนำก้อนหินเออผมนำ ผมหาก้อนหินมามาทุบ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 ดีไหมพี่น้อง หรือว่า ผมจะลาดปูนดี <laughs> โอ้ลาดปูนมันก็ ใช้งบเยอะอยู่เนาะทุกท่านเนาะ กว่าจะถึงหน้าบ้านนะ เอฟ ซี ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยแก้ไขนะนิดเดียวเนาะทุกท่านเนาะนิดเดียว นะ ได้แค่นี้ก็โอ้ดีใจมากแล้วนะครับพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง นี่ เอฟ ซี โอ้โห ตัวชอบผมเลยนะฮะทุกท่าน เฮ้ย นี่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 พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย นะ ส่วน เลขเนาะนี่นะ เอฟ ซี ตัวตัวที่ผมชอบนะงวดนี้นะครับ ผมคิดว่านะ อันนี้เป็นแนวทางนะ เอฟ ซี มันมีสีแน่นอนนะฮะ นะสีมาแน่นอนนะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเนี่ยใครที่จำได้นะครับ ผมเคยบอก เอฟ ซี อยู่เนาะว่า ห้ามาแน่นอนมันก็มาจริงๆนะฮะ เอฟ ซี นะ งวดนี้ผมชอบเลขสี่นะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ส่วนโอ้เลขเลขที่ผมชอบจริงๆนะ เอฟ ซี ตัว นี่ ผมชอบมากเลยนี่ อ้าว ใครที่ มองหาเลขเนาะ นะฮะ ก็ ซื้อได้นะฮะ ส่วนอาอาจารย์หญิง <laughs> นะย่าหนิงเนาะเดี๋ยววันนี้ไม่ว่างนะฮะ เดี๋ยว จะให้แม่มาต่อยเนาะไป อ่าถ่ายย่าหนิงเนาะ ย่าหนิงนี่คิดว่าอะไรนะเลขเป็นเลขคำนวณหรือเปล่าอะไรนี่ผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับทุกท่าน นะ ผมก็งงอยู่เนาะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะมันมันหมายความว่าอย่างไงนะฮะ ต้องไปเจาะลึกนะลงกว่านี้นะ เอฟ ซี อ่า อันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะครับทุกท่าน โอ้หน้าที่ใครหน้าที่มันจริงๆเนาะทุกท่านเนาะ อ่า สองคนนี้ก็ โรยโรยทรายนะฮะ ส่วนอีกสามคน สี่คนเนาะ เข้าแบบนะฮะ เอาโอเคครับพี่น้องอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ